สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ พบกันอีกเช่นเคยเป็นประจำนะครับ ช่วงวันสำคัญของศาสนาหรือวันสำคัญของพุทธศาสนาเนี่ย มีอยู่หลายๆช่วงนะครับในต้นปีกลางปีปลายปีมีหมดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพพระสงฆ์เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งทีเดียวนะครับนอกจากสุขภาพของประชาชนคนทั่วไปแล้ว สุขภาพของพระสงฆ์ก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะครับวันนี้เรามาดูวิธีการในการดูแลสุขภาพสำหรับพระสงฆ์มาฝากกันนะครับ พฤติกรรมการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์ถือเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อให้ร่างกายของพระสงฆ์นั้นมีสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตสุขภาพใจก็จะดีด้วยปฏิบัติภารกิจของสงฆ์ได้นะครับเราเริ่มกันที่ วิธีปฏิบัติของพระหรือของประชาชนก็สามารถปฏิบัติอย่างนี้ได้นะครับแต่พระสงฆ์เน้นครับ ก็คือหนึ่งควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งเช้าและก่อนจำวัดหรือก่อนนอนคนปกติใช้คำว่าก่อนนอนนะครับหรือทุกครั้งหลังจากฉันภัตตาหาร จะว่าเป็นภัตตาหารเช้าหรือภัตตาหารเพลก็ได้นะครับประการที่สองก็คือ ในการจำวัด ต้องจำวัดหรือพักผ่อนให้เพียงพอเช่นเดียวกับฆราวาสอย่างน้อยก็ หกถึงแปด ชั่วโมงเป็นประจำ หกถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์นะครับประการที่สามคือมีกิจกรรมทางกายเช่นการกวาดลานวัดการเดินบิณฑบาต ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบหัวใจและหลอดเลือดสร้างความแข็งแรงทนทานของกล้ามเนื้อได้ด้วยในขณะที่จิตก็จะท่อง พุทโธพุทโธวิหารธรรมไหนก็ได้นะครับหรือสัมมาอรหังหรือกำหนดจิตด้วยการกำหนดลมหายใจแล้วก็เดินบิณฑบาตไปด้วยก็ได้นะครับประการที่สี่ก็คือฉันน้ำเปล่าอย่างน้อย วันละแปดแก้วแก้วหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับประการที่ห้าก็คือเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีรสหวาน มีน้ำตาลสูงเครื่องดื่มชูกำลังกาแฟชาน้ำอัดลมน้ำเปล่าดีที่สุดครับฉันได้ หากปฏิบัติตามเป็นประจำจะช่วยทำให้ร่างกายของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนี่ยนะครับแข็งแรงมีความทนทานห่างไกลจากโรคเบาหวานที่กำลังเป็นมากความดันโลหิตสูงด้วยนะครับและเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีต่อตัวของพระภิกษุสงฆ์ภาวนาได้ดีเดินสายกลางดูแลสุขภาพด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับผมติดตามรายการได้ในวันจันทร์เวลา เก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับทาง เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด อย่าลืมกดตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสื่อที่จะออกออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกรมประชาสัมพันธ์ทำงานร่วมกันในรายการนี้ด้วยนะครับวิถีใหม่สไตล์เฮลท์วันนี้ผมนิตินันท์พันธวีและทีมงานจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือกรมสบสลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ